ครับมามาต่อกันในหน้าที่ เก้าสิบสี่ เลยนะครับ วันนี้ที่คุณครูเตรียมสดทางช่อง Krunan Channel ก็ขอทำการทักทายนะครับ ท่านผู้ชมหนึ่งท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ นั่นก็คือคำสั่งที่ ห้า read and sing ก็คือร้องเพลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาฟังเนื้อร้องเพลง เดี๋ยวคุณครูแปลตรงนี้ให้ก่อนนะครับ sing along นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าร้องตามนะครับนะ เป็น phrasal verb ร้องตามอะไรครับ with ด้วย the song ก็แปลว่าเพลง ร้องตามด้วยเพลงนะคุณครูแปลคำตามคำศัพท์ก่อนนะ แต่เวลาแปลเป็นไทยนี่จะแปลอีกอย่างหนึ่ง ให้มันฟังง่ายกว่านั้น ร้องตามด้วยเพลง and เรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับนะครับพระราชาที่ทรงเป็นที่รักของพวกเราทั้งหลาย คุณครูต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้คำราชาศัพท์ไม่ถูกต้องนะครับนะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะต้องขออภัยอย่างยิ่ง แปลง่าย ๆว่านะครับ เรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ หรือว่าพระราชาที่ทรงเป็นที่รักของพวกเราทั้งหลายนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้เป็นไทยว่า ร้องตามเพลงนะครับ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพระราชาที่เป็นที่รักของประชาราษฎร์นะครับนะเอาว่าเป็นว่าอย่างนั้น ชื่อเพลงก็คือ The King of Heart นะครับ The King of Heart คุณครูแปลเป็นไทยก็แปลว่าพระราชาในดวงใจนะ โอเค เรามาฟังเสียงเพลงกันเลยครับผม
C D Script forty-six for Student's Book. Activity five. Read and sing. A. Sing along with the song and learn more about our beloved King. The King of Hearts. He was born to be a king. He's the king, the greatest king. For happiness of his people, he does many things. He becomes the king of hearts. Long live the king. He becomes the king of hearts. Long live the king.
In our ideas, a palace is one of the most beautiful places for the king to live happily. At Jitlada Palace, the royal projects are examples that demonstrate ways for Thai people to earn a better living.
โอเคครับ เสียงจากต้นฉบับได้จบลงไปแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูอภินันท์ก็จะมาแปลให้นะครับ ชูนแปลว่าอะไรครับลูกที่คุณครูสอนมาหลายๆคลิปแล้ว แปลว่าทำนองเพลงนะครับทำนองเพลงห้าร้อยไมล์นะครับนะ แต่คุณครูได้ยินเสียงดนตรีเมื่อกี้นึกว่าเพลงลูกทุ่งนะครับนะ เพราะคุณครูนี่ชอบเพลงลูกทุ่งนะลูกนะ แหมนึกว่าเป็นดนตรีคล้ายๆของเพลงของเสรีเลยนะครับ He was born to be a king. He is king, the greatest king. นะเพราะคุณครูนี่ชอบจะร้องร้องชอบร้องเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ โอเคอย่าไปร้องเลยครับนะร้องไม่ถูกเพลงฝรั่งเนี่ยคุณครูจะร้องเพลงฝรั่งไม่ค่อยได้นะครับนะไม่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับนะพระองค์นะครับหรือว่าท่านนะครับ เกิดมาเพื่อเป็นพระราชานะครับนะคุณครูใช้ศัพท์อย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าไม่ค่อยเก่งราชาศัพท์นะครับแปลอย่างนี้เลย ท่านเกิดมาเพื่อเป็นพระราชานะครับ He is the king ท่านคือพระราชา the greatest king นะครับเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นะครับที่สุดนะครับ greatest แปลว่ายิ่งใหญ่ For happiness of his people ก็คือนะครับแปลให้อย่างนี้เลยนะครับนะเพื่อความผาสุกแก่ปวงประชาราษฎร์ของพระองค์นะครับคุณครูอ่านคำแปลไปเลยนะลูกนะเพราะว่าคำราชาศัพท์นี่นะครับแปลธรรมดาไม่ไม่ไม่ได้นะครับนะไม่สุภาพ He does many things นะครับพระองค์ทรงทำหลายๆสิ่งนะครับแปลอย่างนี้ไปเลยนะลูกนะ He becomes the king of heart นะครับพระองค์เป็นพระราชาในดวงใจนะครับ heart แปลว่าดวงใจนะครับหัวใจ Long live the king นะครับ Long live the king นี่พวกเราเจอบ่อยนะครับสติกเกอร์นะครับนั่นก็คือเป็นภาษาบาลีว่าทีคายุโกโหตุมหาราชานะครับนักเรียนนักเรียนเคยเห็นใช่ไหมครับคำนี้เป็นภาษาบาลีนะครับนะบังเอิญคุณครูนี่บวชเรียนมาเดี๋ยวจะแปลภาษาบาลีให้ฟังนะครับ ทีคายุโกนะครับแปลว่าขอพระองค์นะครับทรงมีพระชนมายุยืนยาวนานนะครับนะทีคายุเนี่ยแปลว่าอายุยืนยาวนานนะครับทีคายุโกโหตุแปลว่าจงมีนะครับนะมหาราชาแปลว่าแด่นะครับแด่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับมหาแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับ นะโหตุแปลว่าจงมีนะครับ ทีฆายุโกแปลว่าอายุยืนยาวนะครับนะทีฆะทีฆาแปลว่ายาวนะครับทีฆายุก็คืออายุบวกกับทีฆะเป็นทีฆายุนะครับอายุยืนยาวก็แปลเป็นภาษาไทยว่าขอพระองค์จงมีพระชนมายุยืนยาวนะครับ โอเคนะอ่ะมาต่อข้างล่าง In our ideas นะครับในความคิดเห็นของพวกเราในความรู้สึกของพวกเรานะครับหรือว่าในความคิดเห็นหรือความรู้สึกคุณครูแปลว่าความรู้สึกก็แล้วกันนะครับไอเดียในที่นี้ Palace is one of the most beautiful places นะครับ Palace แปลว่าพระราชวังนะครับพระราชวังเป็นหนึ่งนะครับในสถานที่ที่สวยงามที่สุด For สำหรับ the king สำหรับพระราชานะครับ to live happiness เพื่อที่จะอยู่อาศัยอย่างมีความสุขนะครับคุณครูก็เลยแปลว่าในความรู้สึกของพวกเรานั้นพระราชวังคือหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามมากที่สุดสำหรับพระราชาที่จะทรงพำนักอยู่อย่างมีความเกษมสำราญนะครับนะ At จิตรลดา Palace นะครับในพระราชวังสวนจิตนะครับที่วังสวนจิตรลดา The Royal Project นะครับ Project แปลว่าโครงการนะครับ Royal แปลว่าแห่งพระราชาเพราะฉะนั้น Royal Project ก็แปลว่าโครงการในพระราชดำรินะลูกนะ R example นะครับ เป็น ตัวอย่าง that แปลว่าซึ่งนะครับนะ เป็นตัวอย่างซึ่ง demonstrate way นะครับ way แปลว่าแนวทางวิถีทางนะครับหรือว่าวิธีนะครับ demonstrate แปลว่านะครับการสาธิตนะครับ ซึ่งเป็นการสาธิตวิธีการนะครับ for สำหรับ Thai people สำหรับประชาชนคนไทยนะครับหรือว่าราษฎรไทย to earn better living to earn better earn living นะครับนะ earn คู่กับ living เนี่ยแปลว่าดำรงชีวิตนะครับหรือว่าใช้ชีวิตนะครับดำรงชีวิต better ก็หมายความว่าดำรงชีวิตที่ดีขึ้นก็เลยแปลว่าดำรงชีวิตได้ดียิ่งขึ้น นะครับที่วังสวนจิตรลดาในโครงการในพระราชดำริคือตัวอย่างซึ่งเป็นการสาธิตวิธีการสำหรับประชาชนคนไทยในการดำรงชีวิตได้ดียิ่งขึ้น นะครับเพราะมีโครงการขนาดว่า พระองค์นะครับทรงมีพื้นที่ทำนานะครับในวังสวนจิตเพื่อที่จะให้ราษฎรเข้าไปดูเป็นตัวอย่างนะครับนะ แล้วก็มีฟาร์มโคนมอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะลูกนะ โอเคครับงั้นมาดูคำสั่งต่อไปนะครับข้อ B ข้อ B คำสั่งบอกว่านะครับ in group นะครับ in group เติม s ก็หมายความว่าให้นักเรียนจับจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มๆนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มๆ discuss นะครับ แปลว่าปรึกษาหารือกันหาข้อตกลงกันนะครับ เกี่ยวกับ King ภูมิพล Project ก็คือเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับนะ King ภูมิพล Project especially นะครับ แปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนะ The sufficiency economy นะครับ the อ่า the นะครับ the sufficiency economy แปลว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะ แปลว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงลูกนะ เนี่ยใช้ศัพท์อย่างนี้เลยนะลูกนะจำไว้เลยนะครับ the sufficiency economy นะครับ If you want to follow นะครับ ถ้าหากว่าคุณนะครับ คุณก็คือผู้ฟังคือนักเรียนนั่นเองนะครับ ต้องการ what ต้องการ to follow ในการที่จะปฏิบัติตามนะครับ ต้องการที่จะปฏิบัติตาม His Majesty Sufficiency Economy ก็คือต้องการปฏิบัติตาม โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะปฏิบัติตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์นะครับของในหลวงนะครับ His Majesty Sufficient Economy นะครับ ตรงนี้ต้องใส่เพิ่มนิดหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะปฏิบัติตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์นะครับนะ ใส่เพิ่มนิดหนึ่งว่าเป็นของพระองค์นะครับ What should you do นะครับ คุณควรทำอย่างไรนะครับ ถ้าจะปฏิบัติตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ควรทำอย่างไรบ้าง วงเล็บนะครับให้ให้ write ก่อนให้เขียนนะครับ โดยนะครับสามารถ you can discuss discuss แปลว่าปรึกษาหารือนะครับ หรือว่าเขียนลงมานะครับเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือถ้าให้ดีนะครับ try แปลว่าพยายามพยายามปรึกษาหรือเขียนข้อตกลงเหล่านั้นลงมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้จะดีมากนะครับ คุณครูก็ไม่ได้เขียนไว้ให้เป็นตัวอย่างนะลูกนะ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวในหน้าต่อต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมีคุณครูก็จะนำเป็นภาษาอังกฤษมาเขียนให้ดูนะครับลูกนะว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นอย่างไรในภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบหน้าที่ เก้าสิบสี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.